เปิดคำทำนายดวงเมือง ปีแห่งการชำระล้าง ดาวพฤหัสย้าย สามสิบ เมษายน คนหกราศีเตรียมตัวรวย โชคลาภ เงินทอง วิ่งเข้าหาแบบไม่คาดฝัน ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของเรานะคะ ดาวพฤหัสย้าย หกราศีดวงดี มีเงินทอง การเมืองระอุ รอวันจบแล้วนาย โดยอาจารย์ราชรามัน ดาวพฤหัสย้ายวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที สิ่งที่จะปรากฏมีมากมายหลากหลายเรื่องราว ราศีใดดวงดีชีวิตเปลี่ยน ภาพรวมของดวงเมือง เป็นปีแห่งการชำระล้าง สิ่งที่ติดขัด ขัดข้องต่างๆ เป็นการเริ่มต้นวิถีใหม่ๆ แม้เศรษฐกิจจะไม่ค่อยดี เพราะรัฐบาลเก่งแต่ทำมาหากิน องค์กรนิติบุคคลแบบ ซี อี โอ พอมาบริหารระดับประเทศ จะมาใช้วิธีคิดตรรกะแบบ ซี อี โอ นิติบุคคลไม่ได้ เพราะข้าราชการกินเงินเดือนภาษีประชาชน จะไปจิกสั่งใช้ไม่ได้ โดยเฉพาะเรื่องที่ผิดกฎหมาย เรื่องคอร์รัปชันเชิงนโยบาย ดาวพฤหัสบดีโคจรในภพที่สองของดวงเมือง เป็นความเกี่ยวเนื่องกับระบบการเงิน การคลังของประเทศอย่างแท้จริง งานนี้บอกเลยว่าถ้ารัฐบาลทำดีในเรื่องงบประมาณ ในเรื่องวินัยการเงินการคลังก็จะรอดปลอดภัย แต่ถ้าทำอะไร เพราะต้องทำเนื่องจากสัญญาว่าจะให้เอาไว้แล้ว ถ้าผิดพลาดจะเกิดเป็นเหตุใหญ่ต่อรัฐบาลเองทันทีดาวเกตและดาวเสาร์ในภพกัมมะ คือความหวาดเสียว โยกถึงลัคนาเมืองที่มีดาวอาทิตย์จรร่วมกับดาวศุกร์ เพราะทุกคำสั่งของรัฐบาล ข้าราชการจะเริ่มเมิน ไม่ทำตามในบางกระทรวง เพราะเสี่ยงเป็นคำสั่งไม่ชอบด้วยกฎหมาย และจะเป็นข่าวใหญ่โต ราหูเบียนดาวอาทิตย์ คือความร้อนความเดือด ผลจึงปรากฏทำให้ทหารเกิดมีจุดเดือดต่ำ ทำให้เรื่องเกี่ยวกับพลังงานเดือดฝุดๆ ตลอดทั้งความเดือดความร้อน ทำให้ฝนขาดฟ้า ดาวอาทิตย์หมายถึงเกียรติยศศักดิ์ศรีและทหาร มีเกณฑ์จะเกิดความไม่พอใจในการบริหารงาน ในบางแนวทางของรัฐบาลถึงขั้นตบโต๊ะ ชี้หน้าตาขมึงทะลึงไม่รู้ทาง รัฐบาลจะปากกล้าแต่ขาสั่น เพราะทหารเองพร้อมเทกระดานมาเกมนี้แบบปีพ.ศ. สองพั ห้าร้อยสี่สิบเก้า โปรดจดจำคำพยากรณ์นี้ในรอยหยักสมองด้วยจะเป็นการดี ราหูในราศีมีนยังดิ้นแรงทับบดบังแสงดาวพฤหัสได้บ้างเป็นครั้งคราวโดยโยกหลังความคิดระดับผู้นำของในรัฐบาลบางคนมีอาการกึ่งบ้ากึ่งปราดขาดสติเอาแต่ใจและง่ายต่อการป่วยทางจิตวิญญาณยิ่งถ้าใช้คนผิดหายนะจะเกิดเร็วกว่าที่คิด ถ้าใครบอกรัฐบาลมีดวงโดยรวมจะดีคงจะเป็นแค่หมอดูลิ้นกระดาษทรายน้ำลายแฉลกดาวแต่ละภพแต่ละดวงขัดแย้งกันทับซ้อนถ้าดูแบบอีแปะอาจใช่เพราะดูแค่ดาวกระทบดาวแต่ถ้าใช้หลายวงล้อดาววินิจฉัยจะเห็นว่าถ้าผิดแค่นิดเดียวคุกตารางก็รออยู่ข้างหน้าอาญานรกมีอยู่จริงและเชื่อได้ว่าถึงเวลาจะแจกจริงครม.เสียงแตกพรรคเดียวกันแต่คนละพวกและพวกเดียวกันแต่คนละพรรคจะนัวเนียจนมึนกบาล เรื่องฝนเรื่องน้ำที่แล้งไม่คิดวางแผนบริหารจัดการน้ำปีนี้ฝนจะแล้งหนักน้ำขาดเขื่อนราหูเบียนดาวอาทิตย์ในลัคนาเมืองเข้าเดือนแปดในพรรษาพระฝนยังมาแบบไม่เต็มที่เกษตรกรจะเดือดร้อนนอนผวา งานด้านพลังงานจะถูกปรับระบบครั้งใหญ่ทั้งน้ำมันก๊าซและไฟฟ้าเพราะนี่คือปัญหาหลักที่ฉุดเศรษฐกิจอย่างค่า เอฟ ที ของไฟฟ้ามาจากต้นทุนการใช้ไฟแพงเพราะก๊าซที่กฟผ.ซื้อมาและคิดราคาต่างประเทศทั้งที่พบในไทยขายให้หน่วยงานในไทยเพื่อผลิตไฟฟ้าให้คนไทยใช้ยังโกงราคาแบบนี้เสนาบดีกระทรวงพลังงานลั่นชัดต้องรื้อทั้งระบบทำได้คนไทยจะจดจำชื่อท่านไปชั่วลูกชั่วหลานเพราะดาวอาทิตย์เป็นตัวแทนด้านพลังงานด้วยเดินได้เกณฑ์ออกฤทธิ์ในราศีเมษ จะมีกลุ่มทุนจากต่างประเทศทุ่มลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ยืนระยะแค่สองเดือนแล้วรวมหัวทุบราคาเทขายสีแดงเถือกทั้งกระดานจะปรากฏชัดในเดือนมิถุนายนไปแล้วหนักกว่าเก่ากระเป๋าบานกระเป๋าฉีกคือประชาชนเพราะดาวมฤตยูร่วมดาวพฤหัสในภพการเงินบทกับดาวอังคารและดาวเกตในพื้นดวงเมืองดังนั้นลงทุนด้วยสติจะเป็นการดี วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ไปแล้วดาวอังคารร่วมกับราหูและดาวอาทิตย์ใส่กันอย่างจังทำให้วงการตำรวจเดือดเป็นไฟอีกครั้งอาจจะถึงขั้นตำรวจไล่ล่ายิงตำรวจด้วยกันเองหมดคำว่ารุ่นพี่รุ่นน้องเพราะวงการนี้ลูกน้องเลี้ยงนายต่างจากทหารหาญที่นายเลี้ยงลูกน้อง ราศีใครดวงดีบ้าง เริ่มที่ราศีเมษ มีโอกาสในเรื่องการเงินที่ดี คิดอ่านทำการใดก็สำเร็จ ราบรื่น หมุนเงินได้เร็วได้รอบมากขึ้นอย่างชนิดที่เรียกว่าสบายไปอีกหนึ่งปี ราศีพฤษภ ได้โอกาสใหม่ๆ เข้ามาในชีวิต สามารถพลิกวิกฤตต่างๆให้เป็นโอกาสได้ การเงินที่เคยติดขัดจะราบรื่นมากขึ้น งานการอะไรที่รอคอยก็จะสำเร็จทุกประการ ราศีกรกฎ มีโอกาสที่จะได้โชคลาภแบบชนิดที่คิดไม่ถึง ความทุกข์ต่างๆเริ่มน้อยลง มีเกณฑ์เดินทางไกลเพื่อจะได้พบสิ่งที่ใหม่ๆในชีวิตมากขึ้น หมดแล้วความทุกข์ความโศกทั้งปวง ราศีกัน มีโอกาสที่สร้างชื่อเสียงมากขึ้น จะมีคนมาชื่นชมยินดีในความสำเร็จที่ปรากฏ จะมีความสุขมากขึ้น สุขภาพจะแข็งแรงกว่าที่ผ่านมา ได้มีโอกาสท่องเที่ยวไปทั่วประเทศ ราศีพิจิก ได้พบ connection ใหม่ๆ หรือได้พบคนที่ดีเข้ามาเป็นคู่ชีวิต จะลงทุนค้าขาย หรือทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ มีโอกาสได้งานใหม่ๆ และลืมตาอ้าปากได้อย่างสง่างาม ราศีมีน หนักกว่าที่ผ่านมาไม่มีอีกแล้ว สำหรับชาวราศีมีน ต่อไปนี้จะเห็นหนทางที่สว่างไสว เพื่อแก้ไขปัญหาจะค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับ ดาวพฤหัสส่งผลดีเป็นคุณ แต่สิ่งที่ต้องพึงระวัง คืออย่าใช้อารมณ์มากกว่าสติ คำพยากรณ์โดยอาจารย์ราชรามัน และสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ